สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้าสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้ยายาว่าสิพามาซิดเบ็ดเนาะจ้าเนาะ คนก็หลายหลายจ้าพี่น้อง คนเต็มห้วยเลยจ้า เบิ่งรถเขาเจ้าจ้าพี่น้อง แม่นเบิดเลยเด้อจ้าพี่น้องพุ้น ยาวอาดลาดประมาณ 3 โลนี่ล่ะจ้า เบิ่งจ้า เบิ่งฮิมห้วย ฝั่งน้ำฝั่งหนองเนาะจ้า ป๊าด คนหยังก็มาหลายคักแถวบ้านพุ้นจ้าพี่น้อง เขาเจ้าก็มักตกปลาคือกันเนาะจ้าเนาะ พุ้น เขาเจ้าตกปลาแข่งกันจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มา มาจ้า มากินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้ยายาได้เมนูขนมจีนเนาะจ้า เบิ่งพี่น้อง ขนมจีนน้ำยาป่าขาไก่ลูกชิ้นเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ผักกับเฮาก็มีผักแป้น มีโหระพาสวยๆ จ้า แล้วก็สะระแหน่จ้าพี่น้อง มา มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า อันนึ่งบักอือแก้เผ็ดจ้า โอ้ย แม่ย่าสิเว้าหนึ่งสู่ฟังจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นขออนุญาตลงมือก่อนจ้า หิวข้าว กินไปคุยกันไปเนาะจ้าเนาะ สิเว้านิทานสู่ฟัง แซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง ขนมจีนเนาะเต็มจานเลยพี่น้องเอ้ย จักขนมจีนจักผักจ้า สิกินเหลือบ่ล่ะเนาะจ้าพี่น้องบาดนี้ บ่ถนัดจ้าพี่น้อง ขออนุญาตมัดผมด้วยจ้า ขาไก่เน้นๆ เลยจ้าพี่น้องมื้อนี้ แซ่บอีหลีจ้าพี่น้อง
Ok, mi finito.
ว่าสิเว้านิทานให้พี่น้องฟังเนาะจ้า มันหิวข้าวแฮงจ้า
Tanto, cazzo.
พ่อใหญ่ว่าหลายคักว่า
You caffè? Later.
You bisogno? โอเค
Allora preparare subito.
โอเค ว่าสิเว้านิทานให้พี่ให้น้องฟัง เลยสิบ่ได้ฟังเนาะจ้า ถ้าฟังนิทานเนาะจ้า อันไปซีดเบ็ดกับพ่อใหญ่จ้าเพื่อนๆ ไปซีดเบ็ดกับพ่อใหญ่ บาดนี้อันห่อข้าวไปกินนำจ้า ห่อข้าวไปกินนำ ขนมจีนก็ห่อใส่อับไว้จ้าพี่น้อง ห่อใส่กล่องใส่หยังเตรียมไปอย่างดีจ้าพี่น้อง กลับมากินบ้านคือเก่าจ้า หิวข้าวบัดนี้ ข้าวสวยตาเหลียกจ้าพี่น้อง <coughs> เผ็ด บักพริก บักพริกดิบ สะระแหน่ ห่อข้าวไปซีดเบ็ด ซีดเบ็ดว่าสิไปปิกนิกว่าซั่น ผิดพลาดเลย หอมจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง ยายาก็ขอขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ